ต้องรอให้เจ้าภาพขอครับ ถ้าเรื่องพวกนี้ต้องรอให้เจ้าภาพขอ ก็ปรับไม่ต้องแหละอะไรนะ อ๋อแม่โรสบอกอะไรอ่ะ ก็ปรับไม่ต้องละไม่ต้องแหล่ร้องก่อนธรรมดาก็ได้ ก็ต้องดู แต่แบบว่ายายสายอะ signature เขาก็คือแบบแหล่ไง signature ยายสายก็คือเรื่องนี้ก็คือยายสายอะไรเงี้ย รองวด17 มกราถ้าถูกรางวัลที่สองเดี๋ยวขอให้ ที่สองพอรางวัลที่หนึ่งอยู่กับหนู แต่หนูไม่ได้ซื้อ น่าจะไม่ถูกละ เอาวันนี้ก่อนพี่โจ๊กเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน ดูใช่ <laughs> ดูแต่อีหน่อกับดำดงคนดูเริ่มลืมชื่อเรื่องอื่นแล้วนะนึกไม่ออกใช่ ขอให้พี่โจ๊ก ถูกสักทีหนึ่ง ไม่ว่าพี่โจ๊กหรือพี่กูไก่ใครก็ได้ พี่โจ๊กหรือพี่กูไก่ก็ได้หรือใครก็ที่อยู่ในไลน์นี้ก็ได้ วันนี้จะมี1830จะจำกรพี่ทุกคนได้อะไรอีหน่อก็ได้ <laughs> เออ จำกรพอทนนะจำคำพูดไดอะล็อกนี่พอเลย ถ้าจำได้ขนาดนั้นลิเกไม่ต้องเล่นแหละ <laughs> นี่แบบเล่นจนแบบว่างงแล้วว่าเพลงเกี้ยวกับไม้ร้องยังไง พี่ๆจนพี่ๆเขาถามว่านี่เธอเข้ามาเล่นคณะนี้เธอมาจิ้นกับไม้มนตานะเธอเล่นคู่กับไม้มนตาแต่ตอนนี้ฉันไม่เห็นเธอเล่นคู่กับไม้มนตาเลยฉันลืมไปแล้ว หนูก็ติดลิเกเกินไปขายไม่ได้ขนาดนั้นน้องเพลงไหนก็ต้องไปแล้ว <laughs> ถ้าพี่ถูกจะหามาเล่นไกลนะมาได้เหรอโอ้ ต้องไปอ่ะ ต้องไปให้ได้อ่ะ ตอนนี้ไกลสุดที่เล่นก็ ถ้าใต้ก็เป็นประจวบ ถ้าบนสุดก็น่าจะเป็นพิษโลกกำแพงเพชรประมาณนั้นปะ ที่ตอนนั้นไกลๆเนี่ยกี่ชั่วโมงอะ ถ้าไกลสุดตอนเนี้ยนะ เท่าที่หนูแบบสัมผัสความไกลได้นะ มันก็ขึ้นอยู่อีกแหละว่าณวันนั้นเราอยู่ตรงไหนเราถึงบอกว่าไกลอ่ะ พี่เข้าใจปะ อย่างวันเนี้ยถ้าสมมติว่าหนูอยู่โคราชอะ ถ้าวันเนี้ยหนูอยู่โคราชแล้วหนูมาสุพรรณอะมันก็ไกลนะ แต่พอดีหนูอยู่แถวนี้ไงมันก็เลยแบบไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหนูอยู่โคราชอะไปไหนก็ไกล จะไปเล่นที่ไหนก็ไกล แต่พอดีว่าถ้ามันเป็นรูทที่วิ่งแบบ งาน4-5 คืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาหานอนแบบนี้มันก็จะใกล้หน่อย สวัสดีค่ะพี่ๆ น้องฝากกำลังใจวันเกิดน้องด้วยนะ